อ่ามันไม่มีไส้ไข่อะไรอยู่ข้างในหนูจะเป็นมะพร้าวขนมมะพร้าวโบราณค่ะ อร่อย ฟรีมากเลย สั่งได้เลยนะคะ
อย่าเพิ่งบีบนะ
บอกโบราณร้อนๆเลยจ้าหนูบอกหนุ่มลูกดอนค่ะ บอกโบราณน้ำตาลตะโนดแล้วนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ หนูบอกโบราณร้อนๆเลยจ้า เข้ามาดูได้เลยนะจ๊ะเป็นขนมโบราณค่ะ ขนมบอกโบราณนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณยังใช้กระบอกไม้ไผ่เหมือนเดิมนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะกระบอกจะเป็นไม้ไผ่ แล้วก็ฝานี้ก็จะเป็นไม้ไม้ธรรมดานี่แหละค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะจะเป็นฝาเป็นไม้ธรรมดา แล้วก็ เป็นวัสดุธรรมชาติทุกอย่างค่ะอันนี้ก็เป็นเศษผ้าที่เราเหลือใช้แล้วแล้วก็เป็นยางหรือหนังสติ๊กแล้วก็มาพันถ้าไม้ถ้าไม้ไผ่เป็นมันไม้ไม้ไผ่แก่ก็จะประมาณสามเดือนแต่ถ้าเป็นไม้ไผ่อ่อนก็ประมาณสัก สองอาทิตย์สามอาทิตย์เพราะตอนนี้ไม้ไผ่นี่หายากมากแล้วค่ะตอนนี้ไปหาที่แถวพัทลุงค่ะแถวศรีบรรพต ค่ะต้องไปหาในป่า
เราต้องสั่งเขาใช่ไหม
ไม่ค่ะต้องไปหาเองไปหากันสองคนเนี่ยเพราะว่าถ้าว่าสั่งไปนี้มันจะไม่ได้ขนาดที่เราต้องการนะคะก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่า อ่าที่สืบทอดกันมาเนี่ยจะเป็นกระบอกไม้ไผ่ตั้งแต่สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายค่ะ คือยังใช้ธรรมชาติทุกอย่างทำมากี่ปีนี้นี่ถ้าเหมือนว่านับจากที่ช่วยช่วยแม่ทำตั้งแต่ตอนอยู่ป สามก็ประมาณ ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วอะค่ะ จ้ะตอนนี้ลูกก็โตเป็นหนุ่มแล้วก็เกือบสามสิบปีได้แล้วจ้ะ
เราต้องหมักแป้งไว้หนึ่งคืนด้วย
แมคโครนี่แหละตัวจริง
ใช่ค่ะ แมคโครของครบคุณภาพดี ตัวจริงเรื่องราคา
แมคโครจริงถูกจริงราคาขายส่งถูกทุกวัน
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด